สวัสดีครับ เรามาดูกันที่เรื่องการเคลื่อนที่ของประจุไฟฟ้าในสนามไฟฟ้ากันนะครับ จะแบ่งออกเป็น 2 กรณีนะครับ โดยเราจะมาดูที่กรณีแรกก่อนก็คือ การเคลื่อนที่ของประจุไฟฟ้าที่วิ่งขนานกับสนามไฟฟ้านะครับ ตามรูปเลยนะครับ เราก็จะมีแผ่นตัวนำ2แผ่น แผ่นหนึ่งมีศักย์ไฟฟ้าเป็น V1 เป็นประจุบวกนะครับ อีกแผ่นหนึ่งเป็นประจุลบนะครับ มีศักย์ไฟฟ้าเป็น V2 วางห่างกันเป็นระยะ d โดยประจุนี้เป็นประจุบวก ซึ่งมีประจุ Q นะครับ แล้วมีมวล m ซึ่งเคลื่อนที่ออกไปด้วยความเร็วต้น u นะครับ และก็จะมีความเร่ง a ครับ ในกรณีแบบนี้เวลาประจุบวกเจอประจุบวกนะครับ ก็จะเกิดแรงไฟฟ้านะครับ เป็นแรงผลัก อันนี้ก็เติมเข้าไปครับ แรงไฟฟ้า F ก็จะเท่า QE นะครับ E คือสนามไฟฟ้า และเมื่อมีศักย์ไฟฟ้า 2 จุดไม่เท่ากันนะครับ ก็จะเกิดสนามไฟฟ้านะครับ จากศักย์สูงไปศักย์ต่ำด้วยนะครับ หรือจากประจุบวกไปหาประจุลบครับ หลักในการแก้โจทย์นะครับ ก็เราสามารถใช้กฎข้อที่2นิวตันนะครับ มาช่วยในการทำโจทย์ได้ เพราะว่ามีแรงมากระทำให้เกิดความเร่งนะครับ เราก็ตั้งเลยซิกมา F เท่า ma แรงที่ทำให้ประจุเคลื่อนที่ก็คือแรงไฟฟ้านะครับ QE เท่ากับ ma จากนั้นเราก็จัดรูปครับย้ายข้าง A ของเราก็จะมีค่าเท่ากับ QE ส่วน m นะครับ ย้าย m ลงไปหาร จากนั้นเราก็สามารถใช้สมการการเคลื่อนที่แนวตรงนะครับ มาช่วยในการทำโจทย์ได้ด้วย โดยเราใช้สูตร 5 ของการเคลื่อนที่แนวตรงนะครับ ก็คือ v กำลัง2เท่ากับ u กำลัง2บวก 2as ครับ จากนั้น a ตัวนี้เราก็เอา QE ส่วน m ครับ แทนค่าเข้าไป ระยะทางที่ประจุเคลื่อนที่ตามรูปนี้ก็คือจะเคลื่อนที่เป็นระยะ d นะครับ ซึ่งจะเท่ากับระยะห่างระหว่างแผ่นตัวนำ2แผ่น E คูณ d ตรงนี้เราสามารถใช้สูตรสนามไฟฟ้าสม่ำเสมอนะครับ มาช่วยในการทำโจทย์ได้ด้วย โดยสนามไฟฟ้าสม่ำเสมอนะครับ สูตรก็คือเดลต้า V ส่วน d เดลต้า V คือความต่างศักย์ระหว่าง2แผ่นนะครับ d เป็นระยะห่างระหว่างแผ่นตัวนำ2แผ่น ดังนั้นเดลต้า V ของเราสามารถเท่ากับ E คูณ d ได้ครับ นี่ครับ ED ของเราเลยเปลี่ยนเป็น V 1 2นะครับ ก็คือเป็นความต่างศักย์ระหว่างจุด1กับจุด2ครับ เพิ่มจุด1และจุด2เข้าไปด้วยครับ V 1 2ของเรามันก็คือ V 1ลบ V 2นั่นเอง เป็นความต่างศักย์ไฟฟ้านะครับ จากนั้นจัดรูปสมการโดยการคูณ m ส่วน2เข้าไปตลอดทั้งสมการนะครับ พจน์แรกนะครับ คูณกันก็จะกลายเป็น1ส่วน2 mv กำลัง2ครับ จากนั้นอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะเท่ากับ1ส่วน2 mu กำลัง2ครับ พจน์ที่3นะครับ อันนี้ก็2ตัด2ได้ m ตัด m ได้ มันก็จะเหลือเป็น QV12 ครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็จะกระจายกลายเป็น QV1 ลบ QV2 ได้ ลบ QV2 ครับ ย้ายข้างไปอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ ก็จะกลายเป็น1ส่วน2 m v กำลัง2บวกกับ QV2 นะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเหลือเป็น1ส่วน2 mu กำลัง2บวก QV1 ครับ อันนี้ก็ระวังตัวแปรซ้ำด้วยนะครับ v ตัวนี้ที่เป็นตัวเล็กนะครับ จะเป็น v ความเร็วนะครับ ถ้าเป็นตัวเขียนก็อาจจะเขียนเป็น v ตวัดหางจะได้ไม่ซ้ำกันนะครับ ส่วนนี้ v ตัวใหญ่เป็นศักย์ไฟฟ้าครับ จากบรรทัดนี้ มันก็เลยสามารถเป็นกฎอนุรักษ์พลังงานได้นะครับ ก็คือเอา e 2ไปเท่ากับ e 1ครับ เพราะว่าศักย์ไฟฟ้านะครับ ความหมายมันคือหาได้จากพลังงานศักย์ EP ต่อประจุนะครับ พอเราย้ายข้างขึ้นไปครับ พลังงานศักย์ไฟฟ้าสูตรก็เลยจะกลายเป็น QV ครับ อันนี้ก็เลยเหมือนเอาพลังงานจลน์บวกพลังงานศักย์นะครับของจุดที่ 2 ไปเท่ากับพลังงานจลน์บวกพลังงานศักย์ของจุดที่ 1 เป็นกฎอนุรักษ์พลังงานนะครับ E 1เท่ากับ E 2จะใช้ได้เมื่อไม่มีแรงภายนอกมากระทำนะครับ แสดงว่าในกรณีที่ประจุเคลื่อนที่ภายในสนามไฟฟ้าแบบนี้ เราสามารถใช้ทั้งกฎนิวตันและการเคลื่อนที่แนวตรงนะครับ มาทำโจทย์ได้ หรือ เราจะใช้งานพลังงานก็ได้ครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับข้อมูลในโจทย์นะครับว่าเมื่อเราดูข้อมูลแล้วอันไหนใช้แล้วแก้โจทย์ได้ง่ายกว่ากัน เราก็ใช้ตัวนั้นไปครับ จากนั้นมาดูอันต่อมานะครับ ก็ยังเป็นการเคลื่อนที่ของประจุที่ขนานกับสนามไฟฟ้าอยู่นะครับ แต่คราวนี้เราจะมาเคลื่อนที่เป็นแนวดิ่งแทน กรณีแรกเนี่ยเคลื่อนที่ในแนวระดับ ตามรูปครับมีแผ่นตัวนำ2แผ่นนะครับ แผ่นล่างเป็นประจุบวก มีศักย์ไฟฟ้า V1 แผ่นบนเป็นประจุลบ มีศักย์ไฟฟ้า V2 สนามไฟฟ้านะครับก็จะมีทิศจากประจุบวกไปประจุลบนะครับ ตัวนี้สีชมพู มีประจุบวก อยู่ระหว่างสนามไฟฟ้า จะมีแรง mg นะครับ ก็คือน้ำหนักแรงที่โลกดึงประจุ แล้วก็จะมีแรงไฟฟ้าด้วยครับ มีทิศขึ้น เพราะบวกกับบวกนะครับ เกิดแรงผลัก หรือบวกกับลบ ลบด้านบนกับบวกนะครับ เกิดแรงดึง แรงไฟฟ้านะครับ คือ F ก็เท่ากับ QE แล้วก็กำหนดด้านล่างเป็นจุด1นะครับ ข้างบนเป็นจุด2แล้วถ้าโจทย์นี้เราก็สามารถใช้กฎข้อที่2ของนิวตันในการแก้โจทย์ได้นะครับ ก็คือตั้งซิกมา F เท่า ma หลักการใช้สูตรนี้ก็คือแรงตาม A เป็นบวกตรงข้าม A เป็นลบนะครับ ตามรูปจะเห็นได้ว่าแรงไฟฟ้า QE นะครับ ตามความเร่ง A ก็เป็นบวก ส่วนน้ำหนัก mg นะครับ ตรงข้าม A ก็จะเป็นลบ แล้วก็เท่ากับ ma หรือถ้าโจทย์ณข้อนั้นนะครับ มันอยู่ในสมดุล วัตถุหยุดนิ่งหรือเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่นะครับ เมื่อแรงลัพธ์เป็นศูนย์นะครับซิกมา F เท่ากับ0เราก็สามารถใช้เป็นซิกมาแรงขึ้นเท่ากับซิกมาแรงลงได้ครับ แรงขึ้นคือแรงไฟฟ้าครับ QE ส่วนแรงลงคือน้ำหนักนะครับ mg นอกจากนั้นเรายังสามารถใช้อนุรักษ์พลังงานมาช่วยทำโจทย์ได้ด้วยครับ โดยกำหนดข้างล่างเป็นจุด 1กำหนดข้างบนเป็นจุด 2เราก็ใช้ e 1เท่า e 2ได้ครับ จุดที่ 1 ก็คือมีพลังงานศักย์ไฟฟ้านะครับ QV 1ไม่มีพลังงานศักย์โน้มถ่วงนะครับ พลังงานศักย์โน้มถ่วงคือ mgh เพราะว่าเราจะให้จุดที่ต่ำสุดนะครับ เป็นระดับอ้างอิง ดังนั้นจุดที่ 1 อยู่ที่ระดับอ้างอิง h ตัวนี้จะมีค่าเป็น 0 จากนั้นไปดูจุดที่ 2 ครับ จุดที่ 2 ก็จะมีพลังงานศักย์ไฟฟ้านะครับ QV 2มีพลังงานจลน์ด้วยนะครับ1ส่วน2 mv 2กำลัง2เพราะว่ามันมีการเคลื่อนที่นะครับ แล้วก็มีพลังงานศักย์นะครับ mgh ซึ่งสูงจากระดับอ้างอิงเป็นระยะ h ครับ แต่ตอนคำนวณจริงๆ โดยใช้อนุรักษ์พลังงานเนี่ยส่วนใหญ่แล้ว mgh จะมีค่าเป็น0นะครับ เพราะว่ามวลของประจุเนี่ยมันจะน้อยมาก เทียบกับพจน์แรกซึ่งมีค่าประจุจะเยอะกว่า แล้วก็มีความเร็วประจุที่มากนะครับ ส่วนใหญ่ตัวนี้ mgh มักจะไม่ต้องคิด แต่เราก็คำนวณไปก็ได้ครับ เดี๋ยวมันก็แสดงออกมาเองว่าน้อยมากนะครับ อ่ะกรณีนี้ก็สามารถทำได้ประมาณ 3 แบบนะครับ คือใช้กฎข้อที่2นิวตัน กฎข้อที่1ของนิวตัน แล้วก็กฎอนุรักษ์พลังงานครับ มาดูกันที่ EX 41 นะครับ ข้อนี้เป็นข้อสอบ N เก่าตั้งแต่เมื่อปี 26 นะครับ อ่านโจทย์ดูเลย อนุภาคอันหนึ่งมีมวล 2.0 คูณ 10กำลังลบ 5 กิโลกรัมนะครับ เขียนตัวแปรเป็น m ครับ มวล และมีประจุบวก 2.0 คูณ 10กำลังลบ 6 คูลอมนะครับ อันนี้เคลียร์ตัวแปรเป็น Q ครับ เมื่อนำมาวางในสนามไฟฟ้าที่มีทิศตามแนวดิ่ง ปรากฏว่าอนุภาคนี้เคลื่อนที่ลงด้วยความเร่ง 20 เซนติเมตรต่อวินาทีกำลังสอง ประโยคคำถามนะครับ เขาให้หาขนาดและทิศของสนามไฟฟ้ามีค่าเท่าใด อันนี้ก็เขียนตัวแปรเป็น E ครับ สำหรับโจทย์ข้อนี้มันจะให้ค่า g มาด้วยนะครับ ก็คือเราจะใช้ g เป็น 9.8 เมตรต่อวินาทีกำลังสองนะครับ ค่า g ก็คือค่าความเร่งเนื่องจากแรงดูดของโลกครับ หลังจากอ่านโจทย์เสร็จเราก็วาดรูปตามที่โจทย์สั่งเลยครับ ก็จะมีประจุบวกนะครับ วางอยู่ภายในสนามไฟฟ้า ในกรณีแบบนี้ เราก็จะวาดเป็นสนามไฟฟ้าของแผ่นตัวนำคู่ขนานนะครับ keyword จะมีคำว่าเคลื่อนที่ลง อันนี้ไฮไลท์ไปด้วยครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือสนามไฟฟ้าเนี่ยมันจะเป็นได้ 2 แบบนะครับ ก็คือแผ่นล่างเป็นบวกแผ่นบนเป็นลบนะครับ แล้วก็สนามไฟฟ้าจะมีทิศจากบวกไปหาลบ กับอีกกรณีหนึ่งก็คือแผ่นล่างเป็นลบแผ่นบนเป็นบวกนะครับ สนามไฟฟ้าจะมีทิศลง แต่จากการอ่านโจทย์เนี่ยเราจะสามารถวิเคราะห์และสามารถบอกได้นะครับว่าเป็นแบบไหน โดยโจทย์สั่งว่าต้องเคลื่อนที่ลงครับ A ต้องมีทิศลง โดย A ตัวเนี้ยเราจะเปลี่ยนหน่วยเป็นเมตรด้วยนะครับ 20 เซนติเมตรต่อวินาที เปลี่ยนหน่วยเป็นเมตรก็จะคูณด้วย 10กำลังลบ2นะครับ ก็จะกลายเป็น 0.2 เมตรต่อวินาทีกำลังสอง ซึ่งจะเห็นได้ว่าความเร่งในเหตุการณ์ข้อนี้มันมีค่าน้อยกว่าค่า g นะครับ เพราะ g คือ 9.8 โดยทั่วไปแล้วเวลาวัตถุตกแบบเสรีนะครับ ความเร่งของวัตถุจะมีค่าเท่ากับ 9.8 เลย แต่ปรากฏว่ากรณีนี้เนี่ยความเร่งมีค่าลดลงครับ เราจึงสามารถเข้าใจได้ว่า แรงไฟฟ้าที่มากระทำต่อประจุนี้มันต้องมีทิศขึ้นครับ เพื่อทำให้ความเร่งมีค่าน้อยกว่า g นี่ครับตามรูปนี้ มันจะมีแรง mg นะครับ ดึงประจุนี้ให้ตกลงมา จากนั้นถ้าแผ่นล่างเป็นบวกแผ่นบนเป็นลบ บวกกับลบเกิดแรงผลักนะครับ แรงทางไฟฟ้า QE ก็จะมีทิศขึ้นครับ และพอเราตั้งซิกมา F เท่า ma ครับ เราก็จะได้ความสัมพันธ์ว่า mg ลบ QE นะครับ เพราะหลักการใช้สูตรนี้แรงตาม A เป็นบวกตรงข้าม A เป็นลบ mg ตอนนี้ตาม A นะครับต้องเป็นบวก ส่วน QE ตอนนี้ตรงข้าม A ต้องเป็นลบ ลบกันแล้วถึงจะเท่ากับ ma แบบนี้แรงลดลงนะครับ มันก็จะทำให้ความเร่งเนี่ยน้อยกว่าค่า g ได้ครับ เพราะว่าสมมุติว่าถ้าไม่มีแรงไฟฟ้ามากระทำนะครับ mg เท่ากับ ma เราก็เอา m ตัด a ของเราก็เท่ากับ g พอดี แต่พอมีแรงไฟฟ้าออกมาลบนะครับ a ของเราเนี่ยก็จะมีค่าลดลงครับ แต่ถ้าเกิดเราตั้งเป็นกรณีนี้สนามไฟฟ้ามีทิศลงนะครับ แผ่นบนเป็นบวกแผ่นล่างเป็นลบ บวกกับบวกเกิดแรงผลักนะครับ บวกกับลบเกิดแรงดึง แรงทางไฟฟ้า QE จะมีทิศลงครับ ดังนั้นคือพอเราตั้งสมการตามกฎข้อที่2นิวตันเนี่ยมันจะกลายเป็น mg บวก QE ครับ เพราะทั้ง2แรงนี้มีทิศเดียวกับ A การที่มี2แรงบวกกันแบบนี้มันจะทำให้ความเร่งของประจุเนี้ยมีค่ามากกว่า G นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเราก็เติมเพิ่มเข้าไปด้วยนะครับ เนื่องจากความเร่งมันมีค่าน้อยกว่า G แรงไฟฟ้าต้องมีทิศขึ้นนะครับ ความเร่งจึงจะน้อยกว่า G ได้ จากนั้นก็มาแก้สมการต่อตรงนี้ครับ mg ลบ QE เท่า ma เราก็ย้าย ma มาฝั่งนี้นะครับ มันก็จะกลายเป็น mg ลบ ma จากนั้นเราก็ดึง m ตัวแปรร่วมมาข้างหน้า ในวงเล็บก็จะเหลือเป็น g ลบกับ a ที่ย้ายมาครับ ส่วนลบ QE ตัวนี้นะครับ ก็ย้ายข้ามไปทางด้านขวาจากลบก็จะกลายเป็นบวกครับ โดยสูตรที่เกี่ยวข้องกับแรงทางไฟฟ้าและสนามไฟฟ้าเนี่ยไม่ต้องคิดเครื่องหมายของประจุนะครับ แต่ข้อนี้ประจุเป็นบวกอยู่แล้วก็เลยไม่ได้มีปัญหาอะไร จากนั้นแทนค่าครับ มวลมีค่าเท่ากับ2คูณ10กำลังลบ5 G มีค่า 9.8 ความเร่งมีค่า 0.2 Q มีค่าเท่ากับ2คูณ10กำลังลบ6จากนั้นก็2ตัด2ได้ครับ 9.8 ลบ 0.2 ได้ 9.6 คูณ10กำลังลบ5จากนั้นก็10กำลังลบ6ลงไปหาร10กำลังลบ6ย้ายขึ้นมาข้างบนนะครับ ก็จะกลายเป็น10กำลัง6 10กำลัง6ไปรวมกับ10กำลังลบ5มันจะได้เป็น10นะครับกำลัง1ไปคูณอยู่กับ 9.6 E ของเราคำตอบของเราก็จะเป็น 96 นิวตันต่อคูลอมครับ และตามรูปที่วิเคราะห์สนามต้องมีทิศพุ่งขึ้นด้วยครับ ดังนั้นข้อนี้เราก็จะตอบข้อ 2 ครับ มาดูกันที่ x 44นะครับ ข้อนี้เป็นโจทย์เกี่ยวกับการเคลื่อนที่ของประจุไฟฟ้าในสนามไฟฟ้านะครับ อ่านโจทย์ดูเลย จะต้องใช้ความต่างศักย์กี่โวลต์ ความต่างศักย์ตัวแปรเป็นเดลต้า v นะครับ ก็จะเท่ากับ v 1ลบ v 2อันนี้ก็เคลียร์ตัวแปรเข้าไปครับ เพื่อจะทำให้เกิดสนามไฟฟ้าที่สามารถเร่งอิเล็กตรอนจากหยุดนิ่ง หยุดนิ่งเคลียร์ตัวแปรนะครับ u ความเร็วต้นเท่ากับ0ให้มีความเร็ว 0.4 คูณ 10กำลัง 7 เมตรต่อวินาที อันนี้ก็เคลียร์ตัวแปรเป็น v ครับ keyword คือคำว่าเร่งอิเล็กตรอนให้เคลื่อนที่ การที่เราจะเร่งให้อิเล็กตรอนเคลื่อนที่ได้เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเราก็จะใช้สนามไฟฟ้ามาเร่งนะครับ กรณีที่โจทย์ไม่พูดเลยเลยเนี่ย เราจะถือว่าเร่งในแนวระดับนะครับ ถ้าเร่งในแนวดิ่งเนี่ยมันจะมีความยุ่งยากมากขึ้น คิดอะไรไม่ออกคิดให้ง่ายสุดไว้ก่อนครับ ก็วาดรูปเลยว่ามีอิเล็กตรอนครับ แล้วก็จะมีการเร่งนะครับ จากจุด1ไปจุด2ดังนั้นเราก็จะใส่แผ่นตัวนำคู่ขนานเข้าไป2แผ่นครับ แผ่นนี้ต้องเป็นลบครับ เพื่อให้ลบกับลบเกิดแรงผลักให้ประจุเคลื่อนที่ไปยังจุดที่2นะครับ ส่วนแผ่นนี้ก็จะเป็นบวก ความเร็วต้นตอนแรก u เท่ากับ0นะครับ แล้วก็ไปถึงจุดที่2มีความเร็ว v ดังนั้นตอนนี้จะเกิดความเร่งด้วย a ส่วนสนามไฟฟ้านะครับ ก็จะมีทิศจากบวกไปหาลบครับ ข้อนี้เนี่ยเราจะใช้งานพลังงานในการแก้โจทย์นะครับ ก็กำหนดจุด1และจุด2เมื่อไม่มีแรงภายนอกมากระทำเราจะใช้กฎอนุรักษ์พลังงานก็คือ E ที่จุดที่1จะเท่ากับ E จุดที่2ครับ จุดที่1ในรูปมันก็จะมีพลังงานศักย์ไฟฟ้านะครับ สูตรก็คือ QV1 วิ่งไปถึงจุดที่2นะครับ ก็จะมีพลังงานศักย์ไฟฟ้าเหมือนกันก็คือ QV ของจุดที่2นะครับ กับพลังงานจลน์ครับ เพราะว่ามีความเร็วก็คือบวก1/2 mv 2จากนั้นเราก็ย้าย QV2 ไปอยู่กับ QV1 นะครับ ก็กลายเป็น QV1 ลบ QV2 จากนั้นเราก็ดึงตัวร่วม Q ออกมาด้านหน้านะครับ ด้านหลังก็จะเหลือเป็น V1 ลบ V2 ครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเท่ากับ1/2 mv 2โดยสูตรที่เกี่ยวข้องกับศักย์ไฟฟ้าจะต้องคิดเครื่องหมายของประจุด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเรามีประจุบวก 10 คูลอมกับลบ 10 คูลอม แม้ว่าขนาดประจุเท่ากันแต่ศักย์ไฟฟ้าจะไม่เท่านะครับ ในทางฟิสิกส์ศักย์ไฟฟ้าของประจุบวกจะถือว่าสูงกว่าศักย์ไฟฟ้าของประจุลบนะครับ ณ ข้อนี้ประจุที่เคลื่อนที่คืออิเล็กตรอนครับ เป็นประจุลบนะครับ ต้องแทนเครื่องหมายลบด้วย โดยอิเล็กตรอนจะมีประจุเท่ากับ 1.6 คูณ 10กำลังลบ19 ครับ ส่วน V1 ลบ V2 จะกลายเป็นเดลต้า V นะครับ แต่ตอนนี้ติดลบด้วย สาเหตุเพราะว่าจุดที่1เนี่ยมันเป็นศักย์ที่เป็นลบนะครับ ส่วนจุดที่2เป็นศักย์ที่เป็นบวก ดังนั้นมันก็เลยเอาศักย์เป็นลบซึ่งน้อย เป็นลบศักย์เป็นบวกที่มากนะครับ ความต่างศักย์ก็เลยติดลบครับ แต่เดี๋ยวตอนคำนวณลบกับลบตัวนี้ก็จะกลับมากลายเป็นบวกนะครับ ลบคูณลบ อีกฝั่งหนึ่งมวลของอิเล็กตรอนนะครับ จะมีค่าเท่ากับ 9.1 คูณ 10กำลังลบ31 นะครับ ความเร็วให้มาแล้ว 0.4 คูณ 10กำลัง7ทำให้ง่ายขึ้นครับ เลื่อนเป็น 4 คูณ 10กำลัง6นะครับ แล้วก็ทั้งหมดยกกำลัง2ด้วยครับ จากนั้นก็คิดเลขต่อนะครับ 9.1 คูณ 10กำลังลบ31 แล้วก็เลื่อนเป็น 91 คูณ 10กำลังลบ32 นะครับ 4 ยกกำลัง2เป็น 16 10กำลัง6ยกกำลัง2กลายเป็น 10กำลัง12 ครับ จากนั้นก็ย้ายเอาตัวนี้ลงไปหารจาก 1.6 คูณ 10กำลังลบ19 ก็เลื่อนเป็น 16 คูณ 10กำลังลบ20 ครับ แล้วก็มี 2 ตัวนี้ด้วยนะครับ หารอยู่ 16 ตัด 16 ได้ครับ 10กำลังลบ32 ไปเจอกับ 10กำลัง12 นะครับ รวมกันก็จะกลายเป็น 10 ยกกำลังลบ20 ครับ มันก็เลยไปตัดกับ 10กำลังลบ20 ข้างล่างคำตอบของเรามันก็จะเหลือเป็น 91 หาร 2 นะครับ กลายเป็น 45.5 โวลต์ครับ เป็นคำตอบของข้อนี้นะครับ มาดูกันที่ x 47 นะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเคลื่อนที่ของประจุไฟฟ้าภายในสนามไฟฟ้านะครับโจทย์ดูเลยอิเล็กตรอนอนุภาค 1 เคลื่อนที่ด้วยความเร็ว 4 คูณ 10กำลัง7 เมตรต่อวินาที อันนี้เขียนตัวแปรเป็น u ครับความเร็วต้น โดยเคลื่อนที่ขนานกับสนามไฟฟ้าสม่ำเสมอขนาด 900 โวลต์ต่อเมตร ในทิศตามสนามไฟฟ้า สนามไฟฟ้าเขียนตัวแปรเป็น E นะครับ จงหาว่าอีกนานเท่าใดเวลานะครับเขียนตัวแปรเป็น t อิเล็กตรอนจึงจะเริ่มเคลื่อนที่ย้อนกลับทางเดิม อันนี้ถือเป็น keyword คำหนึ่งเลยนะครับ การที่อะไรก็ตามเคลื่อนที่แล้วมันสามารถย้อนกลับทางเดิมได้เนี่ย ทุกครั้งที่เกิดการเปลี่ยนทิศแบบนี้เราจะรู้ทันทีว่าความเร็วต้องเป็นศูนย์นะครับ อ่ะเติมเพิ่มเข้าไปครับ v เท่ากับ0อ่านโจทย์เสร็จเราก็วาดรูปให้ตรงกับที่โจทย์บอกเลยครับว่ามีอิเล็กตรอนเคลื่อนที่ภายในสนามไฟฟ้าสม่ำเสมอ สนามไฟฟ้าสม่ำเสมอมันจะเกิดจากแผ่นตัวนำคู่ขนานนะครับณกรณีแบบนี้มันจะวิ่งไปเรื่อยๆเราย้อนกลับ แปลว่ามันต้องเกิดแรงไฟฟ้านะครับ QE ดึงเอาไว้ เพื่อทำให้มันเคลื่อนที่ด้วยความหน่วงนะครับ จนกระทั่งถึงจุดย้อนกลับ V จะเป็นศูนย์ความหน่วงเนี่ยเราก็จะใส่ไปเป็น A ที่ติดลบนะครับ การที่แรงทางไฟฟ้ามันจะไปทางซ้ายแบบนี้เพื่อทำให้อิเล็กตรอนช้าลง แสดงว่าแผ่นด้านซ้ายเนี่ยต้องเป็นแผ่นตัวนำที่เป็นบวกนะครับ เพราะว่าบวกกับลบจะได้เกิดแรงดึง ส่วนด้านนี้ต้องเป็นลบครับ เพราะลบลบจะได้เกิดแรงผลัก ส่วนแรงเนื่องจากสนามไฟฟ้านะครับ สูตรก็คือ F เท่ากับ QE ครับ แล้วก็เคลื่อนที่ด้วยความเร็วต้น U นะครับ จนกระทั่งไปถึงจุดย้อนกลับ V จะเป็นศูนย์และจากการวาดรูปเสร็จนะครับ สนามไฟฟ้าก็จะมีทิศจากบวกไปหาลบครับ อันนี้ก็ใส่เข้าไปครับ E จากนั้นถ้าเรามุ่งที่เป้าหมายเลยโจทย์สั่งหาเวลาเนี่ย แบบนี้เราจะใช้สมการการเคลื่อนที่แนวตรงมาช่วยในการแก้โจทย์นะครับ ความเร็วปลายรู้ความเร็วต้นรู้จะหาเวลา เราจะใช้สูตรหนึ่งของการเคลื่อนที่แนวตรงครับก็คือ v เท่ากับ u บวก at แต่ a ตัวนี้ต้องติดลบด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเป็นความหน่วงเราต้องใส่เครื่องหมายลบในการคำนวณด้วย v เป็น0ใส่เข้าไปครับ u มีค่าเท่ากับ4คูณ10กำลัง7ปัญหาที่ติดของข้อนี้คือไม่รู้ความหน่วงครับ เราก็เลยใช้กฎข้อที่2ของนิวตันมาช่วยในการทำโจทย์นะครับก็คือซิกมา F เท่า ma เมื่อมีแรงลัพธ์มากระทำวัตถุจะเคลื่อนที่ด้วยความเร่งนะครับโดยสูตรนี้คิดเครื่องหมายด้วยนะครับก็คือแรงตาม A เป็นบวกตรงข้าม A เป็นลบซึ่ง A เป็นความหน่วงก็ต้องติดเครื่องหมายลบเหมือนกันตอนที่ใช้กฎข้อ2นิวตันนะครับ ส่วนแรงไฟฟ้าหลังจากวาดรูปแล้วจะเห็นได้ว่ามันมีทิศตรงข้ามกับความหน่วงซึ่งไปทางด้านขวานะครับ ดังนั้นแรงทางไฟฟ้าตัวนี้ต้องติดลบด้วยครับเป็นลบ QE จากนั้นลบตัดลบได้ครับ ประจุอิเล็กตรอนนะครับจะมีค่าเป็น 1.6 คูณ10กำลังลบ19 คูลอมบ์นะครับ ส่วนสนามไฟฟ้าให้มาแล้ว900 โวลต์ต่อเมตร มวลของอิเล็กตรอนคือ9คูณ10กำลังลบ31นะครับกิโลกรัมแล้วก็คูณกับ A จากนั้น9ตัดกับ900ได้นะครับอันนี้ก็เลยจะเหลือ100นะครับตัดกัน แล้วเราก็เอา10กำลังลบ31เนี่ยลงไปหารตรงนี้ครับ100ก็คือ10กำลัง2ไปรวมกับ10กำลังลบ19นะครับจะกลายเป็น10กำลังลบ17ด้านบนก็เป็น 1.6 คูณ10กำลังลบ17หารด้วย10กำลังลบ31จากนั้นเราก็พลิก10กำลังลบ31ขึ้นไปข้างบนนะครับกลายเป็น10กำลัง31ซึ่งพอไปรวมกับ10กำลังลบ17นะครับก็เลยกลายเป็น10กำลัง14จาก 1.6 นะครับก็เลื่อนเป็น16นะครับอันนี้ก็จะกลายเป็นคูณ10กำลัง13เมตรต่อวินาทีกำลัง2และเราก็เอาค่า a ตัวนี้ใส่เข้าไปในสมการการเคลื่อนที่แนวตรงครับลบ16คูณ10กำลัง13 t จากด้านขวาย้ายไปด้านซ้ายนะครับลบก็เลยกลายเป็นบวก อีกฝั่งหนึ่งก็เป็น4คูณ10กำลัง7นะครับเอา4ตัด16ได้4จากนั้นก็ย้ายลงไปหารครับ t ของเราก็เลยมีค่าเท่ากับ10กำลัง7นะครับหารด้วย4คูณด้วย10กำลัง13อันนี้มัน1หาร4นะครับได้ 0.25 10กำลัง13ย้ายขึ้นไปข้างบนกลายเป็น10กำลังลบ13ไปรวมกับ10กำลัง7นะครับก็เลยเป็น10กำลังลบ6จากนั้นก็เลื่อนนะครับจาก 0.25 นะครับให้กลายเป็น 2.5 คูณ10กำลังลบ1นะครับแล้วก็ไปรวมกับ10กำลังลบ6ตัวนี้มันก็เลยกลายเป็น10กำลังลบ7ครับ เวลาของเราคำตอบก็เลยเท่ากับ 2.5 คูณ10กำลังลบ7วินาทีนะครับ สำหรับข้อนี้เราก็ตอบข้อ4ครับ